แล้วเจ้าเคยเห็นใครที่เหมือนข้ามีสีแดงหรือเปล่าเอามาทวงพลังของข้าคืนใครมันเอาพลังของข้าไป
พลังของท่านเหรอ
ใช่ก็คือเมวิอุสยมทูตแห่งโลกใต้ล่างเจ้ารู้จักร็อกหรือเปล่า
กรอกเหรอครับ
ใช่ดวงจิตของวิญญาณที่ไม่ผุดไปเกิดนั่นคือลูกน้องของข้าและข้ารู้ว่าหนึ่งในสมุนของข้าก็คือโกลิปเปอร์นั้นขโมยอัญมณีสีแดงของข้านั้นไปข้าจะต้องมาทวงคืนนะเจ้ารู้หรือเปล่า
เอโกลิปเปอร์ที่คุณว่าผมเคยได้ยินแค่เป็นเรื่องตำนานน่ะไม่เคยเห็นของจริงหรอกครับ
อืม
ใช้ที่ตัวใหญ่ๆหรือเปล่าเท้าต้นไม้อะท่านไอแซค
ท่านไอท่านไอแซครู้อะไร
ข้าเคยได้ยินมานะ
เฮ้
บอกไป เออ เชื่อข้า
ผม
ชีวิตสำคัญ ถ้ารู้อะไรอย่าเก็บเงียบไว้บอกไปเถอะ
โอ้โฮผมรู้แค่เป็นตำนานน่ะว่าเขาเป็นชายร่างยักษ์
อ๋อใช่ใช่ข้าเคยได้ยินอยู่
แต่เรื่องของมันเถอะไอ้พวกนั้นน่ะข้าต้องการรู้ว่าพลังของข้าอยู่ที่ใดข้าจะมาเอาคืน
เออผมว่าทางโบสถ์น่าจะมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์พวกนี้น่ะ
อ๋อพูดถึงผู้พิพากษาควานเนวนั่นนะ
ผู้พิพากษา
ใช่
ไม่ใช่บาทหลวงเหรอ
เขาก็คือหนึ่งในสี่ของโลกใต้ล่างเช่นกันแต่เขาอยากจะมาใช้ชีวิตด้านบนแต่ก็ต้องแลกกับพลังอันน้อยนิดนะเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าท่านซาตานก็ลบความจำของเขาไปแล้ว
อืมนั่นคือเหตุผลที่เขาสติฟั่นเฟือนนั่นเองอะซาตานเหรอครับ
บาบาทหลวงวานิวเนี่ยนะสติฟันเฟืองเหรอ
ก็
ทำไม
มีบ้างแหละ
เจ้าถึงเรียกเขาแบบนั้นล่ะนั่นก็เป็นหนึ่งในเพื่อนข้าเหมือนกัน
อ๋อขอโทษด้วยนะครับ
ท่านไอแซคทำไมท่านบอกว่าท่านว่านิวสติฟันเฟือนนะ
ก็บางทีผมเห็นเขาท่องบทสวดแล้วบางทีเขาหลับน่ะ
ก็เขาไม่บาทหลวงอะ
โอ้โห
คำถามสุดท้าย เจ้ารู้อะไร เกี่ยวกับพลังของข้าหรือเปล่า
เออผมรู้แค่ว่าต้องเรียกพวกท่านว่าเปรมไวส์น่ะมันก็เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่มากนะครับผมเองก็รู้แค่นั้นน่ะ
เฟรมไว้ ถ้าคนบอกชื่อนี้นะ
เออผมได้ยินจากในหนังสือนิทานน่ะ
นิทานไม่เคยเขียนไว้นะ เจ้ากำลังโกหกอยู่หรือเปล่านะเจ้ามนุษย์
สีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะท่านไอแซคเหงื่อออกหรือเปล่านะ
เออสงสัยอากาศร้อนเหรอมั้งครับ
อืม แต่ความมืดที่อยู่ด้านหลังเจ้านั้นไม่เห็นร้อนเลย แต่ว่าเอาแต่หลบอยู่ข้างหลังนั้นน่ะ
เอ๊ะข้างหลัง
ข้าไม่กลัวหรอกนะ
ข้างล่างไหนเลย
หลังท่านไอแซคเหรอ
พวกเจ้ามองไม่เห็นหรอก
หลวงพ่อ พ่อกลัวเหมือนกันนะไม่รู้จะกลัวใครคนนี้เนี่ย
ว่าข้าก็ยังให้เวลาเจ้าสิบวินาที
สิบวินาทีที่จะอะไรเหรอครับ
บอกเรื่องราวที่เจ้ารู้ทุกอย่างให้หมด สิบ เก้า แปด เจ็ด
ท่านไอแซคมีอะไรก็รู้ก็บอกไป
หก ห้า สี่
โอเคโอเค
โธ่
ผมรู้แค่ว่าบาทหลวงเองก็มีสร้อยคอน่ะ
สร้อยคอนั้นเป็นสีอะไร
เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดอืมผมดูไม่ค่อยชัดน่าจะสีฟ้าแหละมั้งครับ
แล้วข้าบอกเจ้าว่าข้าต้องการสีอะไร
แต่สีแดงนั่นผมไม่เคยเห็นจริงๆน่ะ
แต่ท่านนายแซคบอกว่า ท่านบาทหลวงก็มีสร้อยคอแสดงว่าเคยเห็นเส้นอื่นนะดิ เพราะว่าท่าน
ก็อย่างที่ว่าไงผมเคยได้ยิน
เดเมวุฒยังไม่ได้พูดอะไรถึงสร้อยคอเลย
เอ๋
จริงเขาไม่ได้พูดอะไรถึงสร้อยคอเลย
ถ้าพูดแค่ว่าอัญมณีนะ
ใช่ค่ะ ข้าก็ไม่ได้ยิน
เจ้ารู้สินะ ลองไปทบทวนหน่อย เตเมลมาอาตินลา
โอ้ยท่านไอ้แท็กเป็นไรอะ
จงเผยความใจของเจ้า
ลบมาข้างล่างลูก
ความทรงจำ จงบอกข้ามา
เออ ผมเคยเห็นสร้อยนี้
เย้ย
อยู่กับชายที่ชื่อเทเลอร์น่ะ
ลบลูก ลบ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 หลังพอ
เทเลอร์
เฮ้ย หายไปแล้ว
นั่นคือชื่อปลอมของเขาหรือเปล่า
เออ ชื่อปลอมอย่างนั้นเหรอ
คนที่จะมี อัญมณีนั้นได้ มันมีแค่โกลิปเปอร์เท่านั้น โกมีลาตามัสสะ เรื่องราวที่เจ้าจะเล่าให้ข้า ยังเหลืออะไรอีก
สร้อยอีกเส้นเอง ก็อยู่ที่ผมน่ะ
เอา
งั้น <laughs> แสดงว่า เจ้าก็คือตัวตน ที่บุคคลเหล่านี้เล่าให้ข้าฟังใช่ไหม
เอา ใช่เลยไอ้ท่านไอ้แท็กเลย
หมายความว่ายังไง
เจ้ามีอัญมณีนั้นได้อย่างไร
ผมได้อัญมณีมายังไงเหรอ
อืม
ผมทำไปเพื่อช่วยพี่ชายผมน่ะ
และเจ้ารู้หรือเปล่า ว่ามนุษย์อย่างพวกเจ้าน่ะ ใช้อัญมณีพลังของข้านั้น จะกินวิญญาณของเจ้าและชีวิตของเจ้าไปเรื่อยๆ
แล้ว
คนที่มอบให้เจ้าได้บอกหรือเปล่า
ไม่เลยอะ
นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องมาตามเอาคืน แต่ว่าตอนนี้น่ะ เจ้าไม่ต้องคืนหรอก เดี๋ยวข้า จะค่อยตามไปเอง สิ่งสุดท้ายที่ข้า อยากจะรู้ว่ามนุษย์อย่างพวกเจ้าน่ะ สามารถใช้ได้จริง ไหนลองสวมมันให้ข้าดูหน่อยสิ
ต่อหน้าชาวเมืองเลยเหรอ
ข้าจะไม่พูดครั้งที่สอง
ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคน
แทงไปเลยเป้าตีเด็กไปเลยเป้า
ไอ้ตัวนี้ได้จับปู
ไอ้
ใช้มากนะตั้งเมื่อกี้ไม่ต้อยออกมาเรียบร้อยเลย ใช้ใช้นะ เดี๋ยวหมาที่ไปเวน โอ้ท่าน ไปท่านไอ้แสกกลายเป็นแบบนี้นะ
ไม่ ยังใช้ท่านไอแซคอยู่เปล่า
ที่ให้อัญมณีนี้นะ ว่า ข้าจะตามหาเขาอย่างแน่นอน
<laughs> ด้วยความยินดี พวกเราทางนี้เอง ก็จะตั้งตารอ การเจอกันครั้งต่อไปละกัน
อืมคำพูดของเจ้าดูฟังไม่ค่อยเข้าหูข้าสักเท่าไหร่เลย
ไฟคนละสีด้วยนี่นะ
ท่านเดมิอุสเหมือนจะมีทุกสี
งั้น ข้าขอสะกดพลังเจ้าไว้หน่อยละกันนะ มีดนี้มือมีดคำสาป ทีเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้
แต่ฟันได้เฉพาะพวกที่มีอัญมณีนี้เท่านั้น
นี่แล้วอย่างงี้พวกข้าจะเป็นอันตรายไหมเนี่ย
จงเก็บเรื่องเรื่องนี้พวกนี้เงียบไว้
ได้ได้
ตอนนี้เจ้าก็รู้อยู่แล้ว
ไอ้แห้งมึงนั่งลงแห้ง
ว่าเป็นยังไง
เออ
และเห็นไหมว่าแรงของอัญมณีนั้นมันแรงขนาดไหน แต่ข้านั้นไม่เป็นไร
ท่านไม่ใช่มนุษย์นี่
พวกเจ้านั้นกระเด็นเลย มันอันตรายเห็นไหมล่ะ ว่าทำไมข้าถึงต้องมาตามทวงคืน
ว่าแต่ใครเป็นคนเอามาให้มนุษย์อะ
โกริปเปอร์ไง
อ๋อ
หนึ่งในเรื่องสมุนของข้ามันขโมยมาน่ะ
อ๋อเอามาให้มนุษย์แบบใช้หลอกใช้มนุษย์ใช่ไหมอะ
พวกเจ้าก็ตีความกันเอาเองละกัน
ยักษ์ตัวใหญ่ในตำนานนะกอดริปเปอร์
เอาล่ะ พวกเจ้าถอยออกไปก่อน เดี๋ยวข้าจะนำร่างมันไปไว้ที่เมือง
แล้วอย่างนี้ต่อไปเราเจอไอแซคเราจะทำไงวะเนี่ย
ไม่ไอแซคเมื่อกี้นี้เหมือนไม่ใช่ไอแซคอะเหมือนเป็นแบบร่างอื่นอะ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่แล้วเขาลบสติไปแล้วไงไอแซคน่าจะจำเรื่องเมื่อกี้ไม่ได้หรอก
โอ้ก็โดนโอ้ใช่เลยสิ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาสะกดสะกดพลังแล้วไฟก็ค่อยๆหายไป
โอ้
กูว่าไอแซคจำไม่ได้เดี๋ยวลองลองแบบจิ้มจิ้มดูก็ได้ว่าจำได้ป่ะ
เออแล้วเราก็ต้องห้ามเล่าให้ใครฟังเนี่ย
ลองถามเรื่องผักอะไรเนี่ย ใช่ใช่เราเราอย่าเล่าให้ใครฟัง
ในเผ่าก็ต้องห้ามเล่านะลูกถูกเปล่า
เอาข้าวไปขาย
ไม่งั้นเรื่องมันจะบ้าเดิน
เท่านั้น
เราจะตายเอาที่เราจะตายเอานะลูกพ่อเคยได้ยิน
รวยเลย